สวัสดีแฟนๆ anime ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอข่าวสารในวงการ anime ที่น่าสนใจ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมเนื้อหากันเลยครับ เรื่องแรก Run for Money วาไรตี้วิ่งเพื่อเงินของญี่ปุ่นประกาศสร้างเป็น anime Run for Money หรือวิ่งเพื่อเงิน รายการวาไรตี้เกมโชว์ญี่ปุ่น อันโด่งดังของช่องในเครือฟูจิทีวีหลังจากที่ได้รับความนิยมมาเป็นเวลาเกือบ 20 ปี ล่าสุดได้มีการประกาศสร้างเป็น anime ในชื่อ Run for Money Great Mission โดย Fuji TV และ Toei Animation Run for Money เดิมเป็นรายการวาไรตี้ของช่องในเครือ Fuji TV ที่ออกอากาศมาตั้งแต่ปี 2004 โดยจะเป็นแนวเกมโชว์ประเภทเอาตัวรอด ที่ผู้เข้าแข่งขันต้องวิ่งหนีเหล่า hunter ภายในพื้นที่เฉพาะ เช่น theme park ห้างหรือตัวเมือง นอกจากนี้ยังมีการประกาศทำเป็นละครเวที นิยาย ซีรีส์ Netflix และสื่อรูปแบบอื่นๆอีกมากมายอีกด้วย Anime Run for Money Great Mission จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตอันใกล้ ที่มนุษย์ต้องอพยพไปอยู่บนดวงจันทร์ เนื่องจากสภาพแวดล้อมของโลกนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเราจะได้เห็นเหล่ามนุษย์ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ในหลากหลายรูปแบบพื้นที่และยุคสมัย ไม่ว่าจะเป็นที่ชิบูย่ายุคเอโดะหรือแม้แต่ลอนดอน แน่นอนครับว่าตัว anime ก็จะมีความเป็น original และดราม่าด้วย เรื่องต่อไป MF Ghost ภาคต่อของ InitialD ปล่อย PV ที่ 3 พร้อมกำหนดฉายภายในปีนี้ MF Ghost ซีรีส์ภาคต่อของ InitialD สุดโด่งดังที่ใครหลายคนชื่นชอบ และมีการประกาศทำเป็น anime ไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยล่าสุดก็ได้ปล่อย PV ตัวอย่างลำดับที่ 3 ออกมาให้แฟนๆได้รับชมกัน MF Ghost เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งรถผลงานของอาจารย์ ชิเกโนะ ชูอิจิ ผู้เขียนซีรีส์มังงะแข่งรถชื่อดังอย่าง InitialD โดยมังงะเรื่องนี้กำลังตีพิมพ์อยู่ในนิตยสารอย่างแมกกาซีนรายสัปดาห์ตั้งแต่เดือนกันยายน 2017 ปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มทั้งหมด 13 เล่ม โดยจะเป็นเรื่องราวในโลกอนาคตอันใกล้ ที่ทั่วโลกยุติการใช้รถที่มีน้ำมันเป็นเชื้อเพลิง แล้วเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้ากัน พร้อมด้วยระบบขับรถแบบอัตโนมัติ และท่ามกลางที่ยุคเครื่องยนต์สันดาปกำลังสูญพันธุ์นั้น ในประเทศญี่ปุ่นก็มีการจัดแข่งขันรถบนท้องถนนที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ซึ่งชื่อการแข่งขันนั้นมีชื่อว่า MFG แฟนๆยุค 90 กับ InitialD ต้องไม่พลาดกันนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ